เสียงแตก ไหลออก เออฝนมัด
ออกมาแล้ว
เอาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเอาเร็วเร็วเร็ว
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับพบกันแล้วเช่นเคยครับมื้อนี้อยู่โคกหลังนาโมเดลพี่น้อง มาสอนปลาครับ สอนปลาอยู่ นะครับอยู่คลองน้ำคลองนี่ละ
อืมพอละ
น้ำพอมากกลางมัน
มาไปทางฝุ่น
มาสามคนก็พอครับ
เดือกโลดบ่เป็นหยังครับ เอาฟังไหนนี่ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ว่าสิได้ปลาหยัง โอ้น้ำเย็นดีเดียว ว่ามันหมื่นแม่ พอลงมาโลด
เมื่อมาไปรถน่ะ
มันหมื่น
เอามาก็ลงเต็มตัวเต็มเลย
มาครับมามัน มานบ่มานครับมาล่อลุ้นน้ำกัน เป็นผักว่า
ลมบ่
โอ้เลิกเลิกเลิกมึงนี่เลิก
ตานี่
เป็นไผดี เร็วเร็วเร็ว
รอรุ่นครับรอรุ่น อืม เอาขึ้นแล้วดิ
นี่หยังบ่นี่
ระวังดู
เงียบจิบ ไปชิว ฮะมาเจ็บ
เปิด
ปลาสลิดมาไปใส่หมด โอ้ปลาซิว
ปลาซิวสองตัว
โอ้ยกุ้งคือตัวใหญ่แท้นี่แม่
บวกพี่หลาย
อะไรหมด
มาที่เราเอาออก ดึงยาออก
โอ้
ปลาซิวน้อย เอาไปหมก
ดอก
โอ้กุ้งแม่ตัวใหญ่ครับ
มันคือบ่อนอยู่บ่พอ
เยอะมันสิทันมันไปเลยเนาะ
มันบ่ทันเนาะ
หมุดตม มันตัวปลา
ปลาซิวหน่อยนี่ เนี่ยกุ้งแม่ตัวบักใหญ่
สอนกุ้งเราเวลา
กุ้งแม่
บัวพี่
นี่
บอกได้พอ
เอาที่ไหนไปหน่อยเนี่ย
มึงจะเอาไปน้ำมาที่ละกูนะ
ให้จูบตัวนี้ หัวลงน้ำเลย
ลงไป
พอแล้วหลายพอ
ได้หลายรถ
เย่พี่น้องบาทแรกได้ครับนี่
ต้องใส่คำว่านับตัวได้
บาทแรกเนาะไป โอ้ตัวนี้ เดี๋ยวบอกหอยเฮาจะไปปล่อยลงหม่องเก่าครับ เนี่ยหอยหน่อยมันเต็มอยู่หอยจูบ ติดลงโอ้นี่หมอตัวนี้ ไปใส่
ไปตอนพิมพ์ มาเปิดตื่นพี่
เอา มาเบิ่งคลองนี่ครับบัดนี้ ต้องหันคลองน้อย
นี่คลองนี่เฮงเลิกคักนี่
เอา มารอเบิ่งอีกครับพี่น้อง พอลงเลย
เลิกวะ เหมือน
ลงเลย
มื่นแล้ว กินครั้งหนึ่งยังน้ำไม่ลงมาโลด
นายผม
มีครั้งหนึ่งยังอันทึ่งไว้ เนี่ย อะไรเนื้ออะไรไม่ถึง
อ่ะ
ไม่ยัง
เหมือน
มาก็ว่าหมื่น
อ๋อหมื่นเนี่ย
เร็วเร็วกว่าท่านหมื่นไปเลยได้ป่า โอ้ <laughs> มาเปลี่ยนทางมา
<laughs> มาชนเดียด
มา
มันเลิกยึดเลย
ได้ดีอ่ะ
เลิกยึดแต่เนี่ย
อะไรอยู่เงิน
เบิ่งอีหยัง แต่หมื่นเออไปสี่แหม
เอ๊ะ ถึงว่าหมื่นไง
อย่าง ก้อนกันนะ
มาเบาก่อน แหมมาวานออกดีกว่า คือว่า
เอากุ้งเนาะ
คือตัวนี้
เห็นไหม
แม่น
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา เอา เอา
เอาขึ้นเลย
ตึกพะนะครับ ตึกพะนะ
นี่วะ โอ้ กุ้งบ่พอ
เอาลงไหม
เดี๋ยวก็หน่อยเอ๊ะ
เอาอีกบ่
เอาไปผุนได้
เอาไปเรื่อยไปเรื่อย
พุ่นล่ะมีแตะกุ้งจิ้วตัว ย่านเลือดลาดลาดด้วย
กุ้งน้อยหลายขนาดพะนะครับ
<laughs>
มา
มันต้องถอยหลังว่ะพ่อ มันต้องถอยหลังว่ะ
ถอยหลังว่าได้
เออ แม่น
มาไล่ฟังน้ำ
พุ่นนะพุ่นนะ
โอ้ยอยู่ฟัง
มา เลยไล่ฟังน้ำ
แต่ที่อยู่ฟัง
ต้นบักพีครับทางนี้
ตอนนี้มาใส่กุ้งนี่พุ่นนะแบบนี้
ต้นบักพริกน้อย
มึงก็ถังมาทำเลย
เอาขึ้นบ่พอ
ว่า
เอาผลเลยสุด
ผมว่าถึงว่าถึงว่า เอาขึ้นเอาขึ้นเลย
<laughs> โอ้
หลายของบ่
ไปบ่หอดฟัง กินไป
ขึ้นไป
มัดเหยียบพริก
โอ้
ขึ้นไป
ไม่เหยียบ
อ๋อ มารอลุ้นครับพี่น้อง
นี่แหละ
เหยียบอีก
นี่ละ
เหยียบบ่ ปลาหน่อยได้ขนาดครับ
เก็บเอาแต่ปลากว่าไม่ต้องเอาออกดอก ปลาคอ
หน้าถังไหม
ปลาคอน้อย ปลาคอในขาวดอนปลาเค็ง
ก็ได้หมกอยู่นี่
ปลาเค็งก็มีครับ ปลาซิว
ตาห่างโพดพอ ออกได้ พอ เขียนสองตกเนี่ย สามผม
ข้างคุณไรอยู่
เดี๋ยวนี้ไปกินหน่อย
เอาไปก่อน
รถ บ่ได้กุ้งเนาะ
มอดมันเกิด เฮ้ย
มันบ่ขวมดอก
หมดจมขึ้นนะ เนาะ
ปลาซิวน้อย
อีกตัวหนึงไปใส่อยู่นี่
บ่มี มันหลอดตาได้ยังไงวะ
เดี๋ยวมาพลิกกัน
ฮะ ใกล้สุดแล้วครับทางคุณ
นะ
ไปเลยนี่ละ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เอามาลงพี่เลยพี่มองพี่
เบิ่งกันนั่นแล้วกินได้ไหมล่ะเฮ้ย
ไปหยัง
<laughs>
เขายัง
พออะไรฟัง
คือพูด ปลา
ปลา
บ่ตัวใหญ่ดอก
เอาได้อยู่ได้อยู่บอกมาเลยมาเลย เอาครับ มีรุ่นแล้วครับ
ปลาน้อย
มีรุ่นแล้วปลา
ปลาใส่
มาอย่างรู้มา ไกลแล้วไกลแล้ว ออกเหมือนแล้วปลา
ว่าใจแล้วมา วางดินพังลง เออ
มันลงไปก่อนบวกน้ำเลย
มือนึกกัน อีกเกิน
ครับ
มันยืนว่าได้ มันยืนว่าได้ เอา
ไหนวะ ไปขึ้นไปขึ้นไป
ทวีนะพี่
ไม่ได้กี่ตุ่ม
อืม
ว่าล่ะไปสอนทาง
เบิ่งน้ำกันครับ
ไอ้ตัวนี้
เบิ่งครับ ขาวจูนพูน ปลาคอสา
ที่นี่แหละ
ว่างเก็บออกแน่ใบตอง
หืม จิ้งสาเราก็ได้ดอก
ตัวน้อยพอ
โอ้โห
นี่ไปน้ำหนำเลยเนาะพอปลา ปลาสลิดมันไหม
มาเบิ่งนี่มันละ เปลี่ยนออก ไป แต่เบิ่งทางเนี่ย
ย่างไปวะ ไป
ฮะ
ย่างไป
มึงย่างไปหันละเดี๋ยวเราลงไปพุ่นเลย
ลงไปนี่ละ
ย่างไป
พาพี่น้อง ไปสั่งครับบ่คือดอกที่นี่
เป็นสร้างสมัยโบราณครับมาเนี่ย
นี่จะปาน บ่ได้เคยเกิดมา
สีฮอดแล้วครับ
เห็นอยู่ เนี่ยอยู่ว่าหั่น
บอกมีคือมาของเสียตัวนี้
บ่
แสดงว่าปลาหลายตัวก็ยังไม่ขึ้นครับ
เอามาเนี่ยฮอดแล้วครับ เป็นสร้างน้อยสมัยโบราณครับมาเนี่ย บ่ท่านเคยลงจักเทื่อครับมองนี่
มันเลยหอยหลายเลย
หกขนาดครับ
มองก็ขึ้นมา หอยหลายครับหอยหลาย
อู้ เบิ่งครับปลา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเร็วๆพอเร็ว
ไปไป ข้างๆนี่เป็น ตอไม้ครับ เอา มาเบิ่งน้ำกันครับมาเนี่ย สอนบาทแรกเป็นจังไดครับ
มาแบบมา
เดียวแล้ว
มาเบิ่งน้ำกันครับ
ปลาขี้เดือดหลายพอ
เอามาเอามา
อาจีเดินหลายครับ
เก็บอันนี้ออก ใส่เลย
ใช้น้ำกันเลยพอ
เอาใส่ มาเจ็บ เบิ่งครับ
ปลาสลิด
ปลาสลิดหน่อย อืม
มาตีไปทางบนน้ำ
เปลี่ยน
มันบ่แล่นมา
ตัว มันอยู่ใต้หญ้าหมดครับปลาใหญ่ ไหลออกน้ำมัด
ทางพอบ่
ข้างน้ำมาก็มีต่ออยู่มัน
มันน่ะมันบกมันบ่
อ๋อโอ้
ไปแล้ว ขึ้นจอย จ้างไว้ก่อน
อู้เอา
นั่น
อู้ บาทนี้ นี่ปลาใหญ่แท้ครับบาทนี้
โอ้โห ไข่เลยนี่ตัวนี้พอ
บ่เหลือครับ
ตัวนี้ไข่ครับ
พี่น้อง
ตัวเดียวนี่คือปลาก
ไปดูมัน
ไข่
อู้
มันกินปลาน้อยแล้วล่ะเอาซะ
อ้วนขนาดครับ ถึงปลาเข็ง
เดี๋ยวมันกินกันมันไข่บ่พอ
ถึงปลาคอ
บ่ว่ากินเอามันใครแหละมันกินกัน โอ้ปลาเก่งแต่วิ่งแซ่บ
เบิ่งว่า ปลาเข็งมันปลาเข็งซี่พี่ได้ครับนี่
ไป
ธรรมชาติครับปลาเข็ง
ได้อยู่ฟัง
อ๋อ เห็นบอลอยู่แล้วครับเห็นบอลแล้วครับเห็นบอลแล้วครับ
ไปมาละไปมาละ
เห็นบอลแล้วครับ
เอา
อ๋อมาเนี่ย
เอา
ปลาเค็ง พ่อล่ะ
อีกรอบนึง รอบไปที่ไหน
ปลาเค็งตัวงามครับ
โอ้ เบิ่งครับ
อยากปิ้งเกิดปิ้งพอดีเลยครับเครื่องปลาดุก
เนี่ย ปิ่งคืออยู่
สามตัวรอบนี้
นะ
จะตัวบัก พ่อปนครับ
มันเป็นทางพอล่ะ นี่อยู่หั่นล่ะ
เลือดเตียงไป
เสียงแตก ไหลออกเออ
ครับ
ฝนมัด
ออกมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขอแล้วขอแล้วขอแล้วเอาเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้ว งูหลายเลยว่ะ
เฝ้ายาง
เอาย่างย่าง
บอกมันวิ่งถึงหน้าได้พอ
ปลาไหลมีเกียรติพนะครับไหล
นะจุด
เอา
โอ้ว่ามันปลาคอแมวหันนะ
โอ้คุณ
นี่บาทนี่
รอบสุดท้ายครับรอบนี้
พาน้องพี่น้องมานี่ เอาละ
เอ็กตัว ไหน
ตัวเดียว
โอ้ย
นี่
ไอ้กับน้องเขามาแล้วครับ
มาตัว
ไข่คักๆนี่
เอาอยู่วะ ย่างอยู่ได้ปลาคอ
ไปก่อน
พอ พอกัน
ให้
เบิ้ง
โอ้ตัวงามเนาะ
คักๆที่ยัง
เบิ้งครับ ป่าอุดมสมบูรณ์ขนาดครับป่าธรรมชาติครับ
มันกินปลาน้อยล่ะ
เอ้ยแม่นอยู่นี่ ปลาเค็งอีกคำนี่
จริง
ตัวงามขนาดครับ ฮะดาโดด
เฮ้ยคือว่าเลิกมองนี่
ลงไปอีก
มองนี่ดินแก้นมาคักเลยพอ
คุณนะมันพังลงไปหลายแถว คุณไม่ฟ้องว่าคุณอยู่ว่า พังบ่
พี่
เลิกว่า
ทำนี่ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับคนติดตามเราชมครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ